สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ เรามาฟังเรื่องราวของสิงห์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพกันครับ มีสิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเป็นเครื่องรางของขลังโยชน์นิยมอีกชนิดหนึ่ง ที่หาเล่นกันแพร่หลายเป็นอย่างมาก ราชสีห์เป็นสัตว์ในวรรณคดีชาดก เป็นสัตว์ที่มีอำนาจเหนือสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มีถิ่นกำเนิดและพำนักอยู่บนฟากฟ้าป่าหิมพานต์ นับว่าเป็นสุดยอดเครื่องรางของท่านที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ควบคู่มากับมีดหมอ และผ้ารอยเท้าของท่าน เชื่อกันว่ามีอานุภาพหลายประการทั้งกงกระพันกันเขี้ยวงาศาสตราวุธ เป็นมหาอำนาจใครเห็นก็คร้ามเกรงหวั่นไหว ไม่กล้าประทุษร้ายทำอันตรายใด ๆ เป็นเมตตามหานิยมอย่างสูงส่ง ทำงานอาสาเจ้านายหรือรับราชการจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็วครับ ท่านผู้ฟัง หัวใจราชสีห์เขียนว่าสีหนาทัง ภาวนาเป็นอำนาจและตบะเดชะ จากนี้ยังมีคำคีนะ หนึ่งศูนย์แปด ท่านบุรพาจารย์ยังได้รจนาณราชสีห์ขึ้นมาตัวหนึ่งล้วนแต่มีอุปเทศใช้ในทางอำนาจและตบะเดชะ เป็นที่น่าเกรงขามทั้งสิ้น เหมาะสำหรับผู้ที่มีหน้าที่ปราบปราม ท่านว่าไว้อย่างนั้นครับท่านผู้ฟัง มีพระคาถาอาราธนาสิงห์หลวงพ่อเดิม ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า ตโตโพธิสตโต ราชสิงโหจมหิทธิโกติ ตมัตถังปกาเสนโต สัทธาอาหะ ทำตามนี้ครับท่านผู้ฟัง